การ์ตูนคุณธรรม ตอนความอดทนและความอุตสาหะ เณรน้อยกับหลวงตากำลังอยู่ในระหว่างเรียน เณรน้อยกำลังนั่งคัดลายมืออยู่ จู่ๆเขาก็ถอนหายใจแล้วหยุดเขียน เขาถามหลวงตาว่า
เฮ้ย หลวงตาครับ ผมต้องฝึกอีกนานเท่าไหร่ครับ ถึงจะเขียนสวยเท่าหลวงตา เฮ้ยการคัดลายมือนี่ยากจังเลยครับ ผมไม่อยากฝึกแล้วล่ะ
ต้นไม้ที่มีอายุแค่ปีเดียวก็ดีพอที่จะนำมาทำฟืน ต้นไม้อายุ10 ปีสามารถนำมาใช้ทำเป็นโต๊ะเก้าอี้ได้ แต่ต้นไม้ที่มีอายุ100 ปีสามารถใช้เป็นคานในการรับน้ำหนักบ้านได้ เจ้าจะต้องอดทนต่อการทดสอบของเวลา ความอดทนและอุตสาหะจะเป็นพื้นฐานของความสำเร็จนะ
แต่ว่าเราไม่ได้เป็นต้นไม้นี่ครับหลวงตา
เขากล่าวกันว่านักเขียนอักษรท่านหนึ่งชื่อว่า หวังซีจือ จุ่มแท่งหมึกบนเหยือกน้ำเพื่อพัฒนาการเขียนของเขาด้วยความอดทนและอุตสาหะของเขาในที่สุดก็ทำให้เขาประสบความสำเร็จชื่อเสียงที่เขามีในวันนี้ได้มาจากความอดทนและอุตสาหะดังนั้นเราได้รับความรู้จากการเรียนประสบความสำเร็จจากการฝึกฝนและความฉลาดจากชีวิตในโลกนี้ตราบที่เจ้าตั้งใจที่จะเรียนก็ไม่มีอะไรที่จะทำให้เจ้าไม่สำเร็จ
หลวงตาครับ ผมเข้าใจแล้วล่ะครับ ผมจะฝึกเขียนต่อครับ ผมจะพยายามให้เหมือนกับหวังซีจือเพื่อว่าผมจะได้เป็นคนที่ใหญ่โตเมื่อผมโตขึ้น
<laughs>
<laughs>